ยาย
เอาอีหยังอีกมึงน้อ
เจ้าเห็นอยู่บ่อีนายนั่นเราอยู่รถมาขายของขายเสื้อผ้าน่ะแหม
เอ้า
ขายนำบ้านน่ะแหม
โอ้เห็นอยู่
เจ้าบ่ได้ซื้ออีหยังนำเพิ่นบ่
ซื้อเฮ็ดหยังละเอียดนี่
โอ้ยยายจะแม่น
มึง มึงจังสิมาตาตีตะลานนี่กูซื้อเฮ็ดอีหยังกูละบ่อึดบ่อยาก
โอ้ยจะแม่นข่อยสิเว้าให้เจ้าฟังจะแม่นข่อยปึกข่อยหนา
ฮะ เออ
อัน เขานั่นเอาอันนี้มาผ้าสไนข่อยก็มันบ่มีใส่ข่อยก็เลยซื้อผ้าสไนนำเขา
โอ้
บาดที่นี่ อันเขาก็ว่าจังซี่นาง มีอยู่เท่านี้แหละสิบสองโตแม่น่ะสิเอาอันแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นละนางว่าซั่น
โอ้อันไอ้ที่โชคมานั่นบ่
ที่ซุกมานั่นโหลนึงนั่น
อุ้ยคือเธอแท้
อ้อก็จังซั่นติสิบสอง
สิบโต โอ้สิบสองบ่โหลหนึ่ง
คำสิบสองโตบาดนี้ข้อยก็คุบเลยตัวยาย
เออ
บ่ต้องไปขายให้ไผข่อยบ่ข่อยบ่ฮอดบ่เบิ่งบ่หยังซ้ำเด้ข่อยคุบเอาเลย
งบเอาเลยโอ้ย
จ่ายเงินพูดพาดไปเลยบาดนี้
เออย่านเขาย่านเขาปากพิษที่นอกพาวซื้อ
ว่าก็ ข่อยก็ว่าข่อยโชคดีแล้วมื้อนี้อุ้ยกูหมานคักๆข่อยว่าบาดนี้
เออ
บาดที่แต่นี่เขาก็อยู่ไปเขาก็ว่าอันโอ้ยยายยายอันข่อยก็เลยข่อยก็สงสัยเขาแน่อยู่เด้อ
เออ
ถามว่ายายยายเจ้าคือขายถูกแท้
เออ
อันภาชนะอีหยังก็ถือขนาดโอ้ยนาง
เออ
โรงงานไฟไหม้ว่าซั่น
โอ้
อันขนออกมาได้ว่าซั่น
โอ้
บาดนี้ข่อยก็เลยว่าโอ้ขนมาได้เท่านี้บ่เบิดโรงงานข่อยก็เลยสงสัยนะข่อยก็เลยบ่ปากข่อยก็บ่อยากเว้าหลายความแม่
เออ เออเออ
บาดนี้เขาก็ยู่รถไปแล้ววิทย์เฮือนข่อยละติบาดนี้
เออ
ข่อยก็พื้อบ้ากูคือโชคดีแท้ว่ามื้อนี้ว่าซั่น
เออ
ข่อยก็พื้อแกงแก่อีแม่
เป็นจั่งใด
ขาดเบิด
โอ้
ขาดบ่หันนั่นแม่
สภาพเขาขายให้มึงเศร้าบาทบ่
เก้าบาท
มึงเกิดว่ามึงได้ดีติเนาะ
ห้วยข่อยก็ว่าหวยโศกข่อยแล้วมื้อนี้
โอ้ย สรุปแล้วเจ้าของรูปตินี่
ก็สิบ่แม่นบ่แม่ข่อยละเข้าใจผิด
ขาดเบิดทั้งสิบสองโต้นั่น
ขาดหมด
สมน้ำหน้าบ่มีหูมีตาพื้อเบิ่งมันสมควรคันว่าซั่น
เอ้าก็ว่าอันโรงงานไฟไหม้ขนออกมาได้ซ้ำนี่ข่อยก็
โอ้
คิดว่าแต่มันขนออกมาได้ซ้ำนี่ตัวข่อยก็เอาเลยติ
ย ก็ซัวคักเนาะแน่
ก็นั่นติล่ะ
กูว่าสิบ่อยากเว้าแนวนี้นะ
โอ้ยเจ้านี่เข้าข้างเขาตลอดเลยเด้อเจ้าเด้อ
อะก็ซัวอีหลีตัวบ่ซื้อบ่ฮอดบ่เบิ่งผ้าเบิ่งแพรมันสมควรคันว่าซั่นนั่น
โอ้ย กระจักล่ะตัวอื่นแน่มันก็ดีดีบัดตัวนี้ซุ่มนี้มันคือเป็นจังซี่น่ะแม่
โอ้ ยกูก็งืดมึงคือกันนั่นล่ะ
โอ้ยข่อยเศร้าแล้วล่ะข่อยสิเอฟของทางออนไลน์แล้วล่ะบัดนี้
เออเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดไปโลดทางออนไลน์นี่หูหิวขึ้นมาฮอดดากผีมึงอย่าเว้ากูเคยเฮ็ดแล้ว